โอเคครับผมผมมาอัดคลิปกับคุณมิกเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่าครับผม ครับผมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมต่อจากคลิปไปตอนเริ่มครับ โอเคครับ อีกแค่ เอออีกแค่หกวิเกมก็จะเริ่มแบบนี่คือผ้าคลุมรูปหมาครับผมตอนแรกผมนึกว่ารูปอะไรมันเป็นรูปหมา ผมค่อยเปลี่ยนครับทีหลังมิกเป็นพลเมืองอ่ะ
นี่เป็นพลเมืองเหมือนกัน
จริงว่า
จริง
อาจจะได้ยินเสียงเพลงนะครับน้องผมเปิดเพลงอยู่ครับ ผมไม่ต้องไปสนใจ ถ้าผมโดนลิขสิทธิ์ขึ้นมาผมจะโทษน้องนะครับผม
เวลาที่น่ารำคาญมาก
เออใช่ถ้าผมโดนค่าลิขสิทธิ์ขึ้นมาผมทำไงเนี่ย
อ่าไม่เปิดก็ได้เปิดก็ได้
กูก็ต้องลบคลิป
เออ ดีมาก ค่อยดีกันหน่อย
กูโดนกูโดนลิกูโดนลิขสิทธิ์แล้วไงอ่ะ
โดนลิขสิทธิ์นี่เออช่องนี่บินเลยพี่น้อง ใช่ปะ
ใช่เหรอ
มันต้องโดนหลาย
ขนาดขนาด
ๆ ครั้งก่อนปะหรือว่ามันโดนครั้งเดียวแล้วช่องบินเลย มันไม่ผมว่ามันต้อง
โอ้ขนาดตอนนั้นขนาดตอนนั้น อีกตอนนั้นไม่เปิดเพลงอ่ะลิขสิทธิ์ตามหาเลยเป๊ะเป๊ะ
ก็ได้ไม่ดูก็ได้พูดสวนอยู่นั่นแหละ
ครับผมอาจจะได้ยินเสียงเด็กวายๆนะครับผมนั่นน้องผม <laughs> วะ แล้วครับผมตาแรกของเรา นี่คือเซิร์ฟเดี๋ยวผมให้ชื่อเอ้ยผมให้ชื่อเซิร์ฟไว้ไม่ต้องให้ชื่อเซิร์ฟหรอก เดี๋ยวผมเปิดชื่อเซิร์ฟแบบ ไอ ดี พวกคนนี่ครับช่วยดีนี่ครับ ไอ ดี เซิร์ฟนี้เลยนะครับผม เซิร์ฟนี้เลย
ที่สี่นี่สี่แล้วแล้วว้าวที่สี่เริ่มแล้ว
อ้าวไวไหมเป้าไม่คุ้มสาหาจัดจะให้จริง อันที่หนึ่งก็เริ่มแล้วอ่ะแต่อันที่หนึ่งเหมือนเดิมครับผู้ชมอาจจะเบื่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปหา map ดัก map ก่อนนะครับผม โอ้ยเมื่อกี้เออเมื่อกี้เกือบเข้าไม่ทันนะครับผมเข้าไปแรกเหมือนเดิมครับผมขอ ช่างมันเถอะครับ มันไม่เป็นไรหรอกครับผม
หัว ไปทำ
เนาะ โคตรน่ารัก skin หมาไม่เห็น skin หมเอ้ย skin มาเอ็นผ้าคลุมผมเป็นรูปหมาปะ
เอ็นเอ็น
โอ้ตอนแรกนึกว่ารูปอะไรรูปหมาผมค่อยเปลี่ยนครับคลิปหน้าได้เปลี่ยนแน่ครับคลิปหน้าอาจจะเป็นผ้าคลุมที่เท่ๆแบบนี้ นะจ๊ะนะจ๊ะ เอาครับผมไปเราอย่าเพิ่งเสียเวลาคุยกันเลย เรามาหาของดีกว่า หาทองดีกว่าครับโจรด้วย ไม่ว่าคุณไหมครับผมว่าใครเป็นครับ
ผมว่านะไม่รู้
ผมว่าน่าจะการสันนิษฐานของผมแล้ว
โอ้รู้แล้วเห็นแล้วเอาไหนไอ้ไอ้หัวเล็กอะเห็นไหม
อเล็กก็อเล็กซานเดอร์ป่ะ
ทางซ้ายอยู่ทางซ้ายเลยแล้วนะมัน
เห็นแล้ว มันเฝ้าหนูอยู่
เข้าอยู่
วิ่งไปวิ่งร้อยหน่อยดิ
เออ
ไม่อเล็กยาอุ้ยเออ ตาย เมกเร็วเออ
โหดอะโหดมาก
ไม่โหดครับอเล็กเขากากครับแต่อเล็กเขา เออช่างมันเถอะนะครับผม คลิปเพิ่งผ่านไปสองทีเองไม่
ไปไหนไปไหน
ไปไหน
ไปไปไหนพี่ผิด
เซิร์ฟไหนก็เซิร์ฟนี้แหละ
ไปไหนล่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่เอาไปสีไม่เอา
ผมไม่
ไปสีไม่หนุกไปไปสามไม่หนุก
ไปสามไปสามไงได้ไปสามคนเยอะสุดแล้ว เพื่อท่านผู้ชมนะ
เออกูได้แล้ว
เพื่อท่านผู้ชม
แต่มันไม่หนุกอ่ะ
ไม่หนูก็ต้องเล่น นะครับผม เออบลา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  รอเกมเริ่มครับผมซึ่งมันอาจจะนานเกินไปแล้วผมขอตัดคลิปไปตอนใกล้เริ่มนะครับผม
แต่โฟชัว
โอเคครับใกล้เริ่มแล้วครับในอีกสามสองหนึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์พลเมืองดีแห่งประเทศชาติไม่เกย
เป็นผู้ลาเมืองอีกแล้วแอล
ทุกคนได้ยินเสียงวิเขาร้องเพลงไหมครับอาจจะอยู่ในคลิปเล็กน้อย
อาจจะอยู่ในคลิปเล็กน้อยด้วย
เจ้าเป็นเพลงที่เพราะมาก
นะขอเอ้ยเขาปิดประตู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครเป็น
ไม่มีอะไรแค่เฮ้ยเป็นงั้นแหละ จากการสันนิษฐานของผมนะ ในการสันนิษฐานแล้วดูหน้าแล้ว ผมว่านะ
ไม่ควรพิมพ์ได้ควรพิมพ์ได้ผม ลองคุณลองพิมพ์จุดนี้มันพิมพ์ได้อะไรไหม
อ้าวพิมพ์ได้แล้วครับ บอกว่าใครเป็นก็ได้แล้วนี่ มันแย่มากเงี้ย มันไม่ค่อยดี
ดีดิ
ไม่มีความดีเลย
เบาแล้ว
ครับผม คุณมีครอบครัวลองคุยกับพี่อยู่นะครับผม
รำคาญ
<laughs> ผมว่านะคนหน้าฟ้า ตอนแรกนึกว่าหน้าฟ้า ใจไปไปมามาหัวสีน้ำเงินเฉยหัวสีน้ำตาลเฉย หัวสีน้ำตาลเป็นไม่ระวังตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละมีผ้าคลุมอ่ะ ความจริงคุณมีเขามีผ้าคลุมนะครับแต่คุณมีเขาเล่นอีก skin อีกชื่อหนึ่งเขาเลยไม่มีผ้าคลุมนะครับผม
อยู่ไหนภูมิอยู่ไหน
ระวังไม่ระวังระวังหน่อยนะระวังหน่อยนะ ถ้าหากรักจะให้ดีเจอ เย่ชนะโอเคครับผมไปสู่ตาต่อไปกันเลยนะครับผม
เรียบร้อย ยอดอ่ะ
อ่าครับผมเมื่อกี้มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังครับผมตอนนั้นมันเหลืออีกสิบเก้าคนไหมครับแล้วผมก็วิ่งเข้ามาแซงป้าไม่สุดยอดเลยโคตรน่าเบื่อ
เขาเรียกว่าแซงนะพลเมือง
ชาตินี้ถ่ายคลิปแล้วจะได้เป็นอนิเมะฆาตกรไหมตอนนั้นอ่ะผมถ่ายคลิปว่าเล่นกับคุณอาชิตานะครับผมไม่ได้เป็นฆาตกรเอ้เป็นฆาตกรตาหนึ่งโคตรไม่เนียนบอกตรงแบบไม่เนียนมากโคตรจะไม่เนียนทำไมตีอาชิตาไม่ตาย ผมไม่บอกความผู้ชมไปซะว่าผมเป็นฆาตกร
เป็น
เนียนปะ
ไม่เนียน
ใส่แตก มีขออยู่ด้วยหน่อยอยู่ด้วยอยู่ด้วยด้วย
ไม่เอาไม่อยากอยู่กับภูอ่ะอยู่กับภูแล้วมันไม่ปลอดภัย
ไม่ใช่ผมนะ
เชื่อภูเป็นแน่แน่
อ่ะ เป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมผมเป็นผู้บริสุทธิ์
โอ้ยภูไม่ตกไปหรอกแม่
เอา ค่อยๆจมทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม ดูการตายของคุณมิกกันตายไหมมิก
อืม ไอ้พวกไม่ตายพวกไม่รอด
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไอ้พวกที่แอบที่แอบมันไปที่แอบเออ
ไม่เป็นไรครับผมผมจะให้ท่านผู้ชมไปดูทัวร์โลกกว้างนะครับผมซึ่ง เออคนจริงก็อย่างนี้กันคนจริงนะมันตดไงทำอ่ะมันตดนาย ก็คนจริงเลย
ใช่มันเผลอลงจริงๆเผลอลง
ไม่คนจริงเอาซะเลยนะมิงนะไม่คนจริงเลย นี่คนจริงมันต้องแอบแบบไม่เนียนนี่ตรงนี้แบบโคตรจะไม่เนียน คนจริงนี่แบบมันต้องทำเหมือนเมคเข้าใจไหมคนจริงมันต้องแบบทำเหมือนเมค นั่นแหละมันจะเรียกว่าคนจริง นะครับผมวิธีทำเหมือนเมคก็ง่ายๆครับกด ดับเบิลยู แล้วก็กด Control นะครับผมแล้วเล็งดีๆนะครับผม แล้วก็กดจัมปิ้วเออ แล้วพวกเราก็จะเจอคุณสตีฟโอผู้กล้าหาญเนี่ยเอาแล้วมิกอยู่ไหนอะ
ฮะนี่คาราบีออก
เอาออกไหม
ทำไมอ่ะ
อุตส่าห์บินกระโดดตามมาเนี่ย
โอ้แล้วดิแบบสอง
โอ้โหอยู่กับฆาตกรฆาตกรผมอยู่กับฆาตกรสตีฟผู้กล้า
เดี๋ยวดิบู รีบจับ
น่ะตายแล้วเนี่ยสตีฟฆ่าผมตาย แบบสองเริ่มแล้วแพ้เหรอ
ก็ใช่ไงไอ้วัวมาดูดิผู้สร้างไอ้วัวผู้สร้างเติมเนี่ยคนเนี่ยผู้ผู้สร้างเติม
นี่ครับผมผู้สร้างเซิร์ฟครับ
แต่พี่เว็บเนี่ย
วี วีเอฟ Web คุงนะครับผม
แต่พี่เว็บ
ยอดมาก ไม่อยากกดชิปเยอะดิ ไปไม่แบนเราไปกันแมปสุดท้ายครับผมแน่นอนหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอหาแมปแป๊บนึงนะครับโอเคครับผม
แบบนี้ที่ภูเป็นบ่อยก่อนจำได้เลยแบบนี้จำได้เลย
ไม่ใช่ผมตอนนี้ไม่ใช่ผมเป็น
ตอนนี้ตอนนี้ต้องเป็น
ท่านผู้ชมครับเป็นพยานผมด้วยว่าผมไม่ได้เป็นนะครับผม
ติดได้ผมด้วยว่าผมเป็นนะผู้เล่น
ไม่ได้เป็น นะเห็นไหมเป็นพลเมืองอ่ะผมเป็นผมเป็นผมเป็น
ไม่ได้เป็น หรอ
เป็นพลเมือง
ก่อนจริง
ไม่เชื่อ โอ้ยไม่ ไม่ใช่ผมผมบอกอีกแล้ว
ประตูปิดประตูให้กันเลยมันไปแล้วพูดว่าพูด
อู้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  ไม่โดนค่ะ ไม่โดนค่ะ แบบเล็กอะซ่อนจากไหนได้เนี่ย ไม่ตายอะ ไม่ตายอะ เป็นไงก็บอกแล้วคุณจุ๊กเป็นก็อย่างนี้แหละจุ๊กอะเอ้ยมันมันป่ะ นี้ไม่ใช่ตรงนี้
กูแบบติดกูเร็วแบบติดกูเร็ว
ยังไม่ตายเลยมิก เออ
อะไรเหรอ ถ้าไม่เล่นหรอแบบสิบเร็ว
อ่ะกำลังตายแล้วเมื่อกี้ แหม
แบบสิบเร็วเร็วแบบสิบ
อีกกี่วิกำลังเข้าอุ้ยห้าสี่สามสองเข้าไปแล้ว
แหละจีจีอ่าโอ้โหกูเข้ามาที่ห้าเลย
แย่จังไม่ได้เป็นฆาตกร
ไม่เป็นพลเมืองไม่เป็นพลเมือง
ไม่อยากจะเชื่อเลยหน้าตาอย่างนี้นะ
เขาพูดจริงๆเป็นพลเมือง
โอเคไม่โกหกผมอะด่านเนี้ยมิกเป็นบ่อยมาก ไม่ต้องผมกดได้ห้าครั้งมันไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยตอนทำไมบางครั้งมันเกิดอะมันเกิดแบบปฏิกิริยา
เขาพูดจริงเป็นพลเมืองเอ้ย ที่มันไม่เห็นใครฆ่ากัน ทั้งเลย ที่เราฆ่ากัน ใครอ่ะเอ้ยเมื่อกี้มันผมไม่เห็นคนฆ่ากัน
โอเคผมก็รู้แล้วใครฆ่ากัน <laughs> ก็ก็โกหกอะเหรอ อันนี้เขาคือเขาเรียกว่าโกหกนะครับผมผมจะไม่พูดความหยาบในช่องนะครับผม ผมเป็นเด็กดีครับผม
ปีไม่ตายวะ ตายไปต่อจะบ้า
มิกเป็นฆาตกรผมจะเคลียร์นะเพราะผมหมั่นไส้มิกครับ
ไอ้จุ๊บ เอาครับ จะหนีเพื่อนออกไปล่าคนอื่นก็ได้
ทุกคนมีคอมเมนต์ด่าว่าบอกคำแมวอะไรแน่นอน บอกบอก ยิงมิกดิเฮ้ยยิงดิยิงนะ หนีเพื่อนหนี นายต้องอยู่รอดต่อไปนะเพื่อน นายต้องอยู่รอดต่อไปเพื่อนไม่ มิกอย่าทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่าสิ
ทำไมมันชอบวิ่งหนีกันอ่ะ
ไม่โคตรโกหกอะหรอ
จะวิ่งหนีสิ
ไม่โคตรโกหกอะใครตีต่อโอ้โหเหมือนเห็นคนตายต่อหน้าอันนี้เขาเรียกว่าคนโกหกนะครับผม เขาผมไม่อยากจะถ้าเขาเขาเขาแล้วเขารู้ว่าใครนะครับบอกได้ครับว่าเป็นคนอะไรดี คอมเมนต์ได้เขาเรียกว่าคนอะไรดี คนอะไรดีมิกมิกว่า มิกมิกว่ามิกเป็นคนอะไร
จุ๊บโอ้จุ๊บไม่ได้อะ
กากอะ
โอ้ย
แค่เห็นมิกตายก็พอใจครับผมไม่สู่ด่าที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับผมผมจะอัพไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะพอใจ นะครับผม
มาลงไปเลยค่ะแบบ
มาครับ ผมไม่ได้ผม
แบบหนึ่งแบบหนึ่ง แบบหนึ่งรู้เรื่องแบบหนึ่ง
เข้าแล้ว ครับผม
กูเข้ามาคนที่สิบแปดนะคะ
เดี๋ยวใกล้ตอนเลิกแล้วผมเดี๋ยวครับผม
พลเมืองจับไป
อ่ะครับผมผมเป็นพลเมืองครับผมไม่ไว้ใจมิกต่อไปผมจะหนีจากมิก
อ้าวเจ้า
มิกเขาโกหกเก่งมาก
นี่เป็นพลเมือง
ไม่เชื่อแล้ว
เรียบร้อยเพื่อนจริง
ผมไม่มี ผมไม่มีอะไรไว้ใจเลยต่อไปไม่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 มีอะไรให้ผมไว้ใจต่อไปแล้ว
ไว้ใจหน่อยเด้อไว้ใจหน่อย
ไว้ซ่อนที่เนียนเล่าผมไม่รักผมจะไม่อยู่กับมิกอะ เออผมไม่เอาไม่ให้เคผมจะไม่ให้ช่องมิกไว้ข้างใต้ดิวิชั่นนะครับผมเพราะมิกเขา
มาอยู่
โคตรจะโกหก
อ้า อย่า ผมก็ให้ผมก็จะไม่ให้ลิงเรา
มิกไม่ได้อัดคลิปอะ
อาบไม่อาบอยู่
มโนอีกแล้วโคตรมโนอะ
นี่มันโนพูดจริง
มโนโคตรอะเป็นเขาเป็นผู้ชายมโน เออทำไมเสียงในเนี่ยกับเสียงในคลิปมันไม่เหมือนกันเลยเสียงแบบนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วอีกแบบอีกเสียงหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่ง
เสียงมันเสียงมันตุ๊ดตุ๊ดอะตุ๊ดอะ
เออแบดี้แคมโคตรแย่เมฆผมแล้วใครเป็นผู้หญิงผู้หญิงตาฮีโร่บายเป็นผู้หญิงตาฮีโร่บายเป็นมันอยู่แถวนั้นผู้หญิงตาฮีโร่บายเป็นไม่เชื่อผมเองต้องพยายาม
คุยเนี่ย คุยเนี่ย นิกอะไอเดมอนิกเป็นเดมอนิกอะ
ว้าว้าวทำไมมันติดอะไรเนี่ยติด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  มีผมติดผมมีเรื่องอะไรจะบอกผมติดบันไดแต่มันตีผมแล้วผมก็อันนี้เฉยเลยรอดเฉยเลยเพื่อนหนีไป เพื่อนหนีไป วิ่งเร็วกว่าผู้หญิงอีกโอ้ย วิ่งไวมากตอนนี้โอ้โห ผมเป็นนักวิ่งมาราธอนแห่งชาตินี่ครับผมถ้ามีเห็นอยู่มีมีแค่มีดูคลิปนี้อยู่นั่นแหละตอนผมเปิดได้ค่าค้างไม่เพื่อ นอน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 โคตรจะตาลายนะจ๊ะจอน เมย์อย่าเพิ่งเล่นแม่เออรอนะ ผมไม่ก็จะเป็นคนที่จะผมอยากเห็นมานานแล้วนี่จะเกิดอะไรขึ้นหายไปป่ะเนี่ย อ่ะเอ้าเก็บกลับมาเรา
คุยไหนเนี่ย
กำลังวิ่งหนีเจ้าฮีโร่บายอยู่ตายฮีโร่บายอยู่ อยู่ที่มิกตายอ่ะ
อยู่ที่ไม่ตาย
ผมกำลังกำลังเนียนอยู่โคตรเนียนตรงนี้ ไม่มีใครเจอผมแน่
ถ้าไม่เจอกู
<laughs> ตรงนี้แบบเนียนมากไปที่ไหนอันนี้แบบไม่เนียนเลย
แต่ไม่เจอกูแล้วเนี่ย
ไม่มีความเนียนเลยทำไปมองไม่เห็นดิทำไปมองไม่เห็นดิ เย้ชนะแล้ว
เรียบร้อยเดมอนิกเป็น
เห็นไหมผมบอกแล้วตรงนี้มันเนียนมาก
เป็นเดมอนิก
สิบสี่นาทีแล้วนะครับผมผมจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ
กูไปอะไรดีไปสองไปสองมันไปสองไปสอง
ไป ไปสองเข้าไปเข้าไม่ทันนะ ครับผมเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนคนเยอะๆก่อนนะครับผมโอเคครับผมใกล้เริ่มนะครับผมผมเปลี่ยน
ปวด
resource pack แล้วนะครับผม จ้าเย่พลเมือง
พีจีพลเมือง
เป็นพลเมืองหลายรอบแล้วนะครับคลิปนี้จะเป็นเท่านี้ดีไหมอีกเลย
ดูไว้ใจ ดูไว้ใจจริงไหม
ไม่ไว้ใจดีกว่า
โอ้ยอย่าเอ้ยอย่าไว้ใจคนหัวดำ
เอาไว้ใจคนหัวสีชมพูไม่เคยบอกผมไว้เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แต่พี่ทามเคยบอก อย่าไว้ใจคนหัวดำ
ผมว่ามิกเป็นแน่เลยตอนนี้
เอ้าไม่เป็นไม่เข้าละ
เวมิกเขาขี้โมครับตาเมื่อกี้ยังตายอยู่เลยครับผม มิก welcome เป็นมิก welcome เป็น <laughs> welcome ชอบเขาชอบเป็น
เข้าอีกแล้ว
ไม่รู้อะเรามั่ว welcome มันชอบเป็นแบบนี้พี่ผมเลยเดามั่วผมจะฆ่า welcome คนแรกเลยถ้าผมเจอนะ พี่เวฟเป็นน่ะพี่เวฟเป็นน่ะเห็นดือดาบเฉียดเฉียด <laughs> พี่เวฟเป็นอ่ะ
บูมอับแล้วบูมอับแล้ว
อย่าเพิ่งดีไม่ตายเลยพี่มันเฉียดพี่เวฟถือดาบเฉียดหน้าผมเลย โอ้ยเฉียดหน้าเลยนะพี่เวฟนะ
กี้ด้วย ว่าคุกกี้แล้วตีแบบตีแต่ว่าคุณคุกกี้
เรียบร้อยมาธนูเหรอพี่เวฟอยู่ไหนครับพี่เวฟอยู่ไหนครับ เอามีพี่เวฟมาไหนอ่ะมีพี่เวฟอยู่ไหนมิ
ไม่รู้ไม่ไม่กดออก
น่ะชอบกดอ่ะอะไรอ่ะ อยู่นี่ไงเออ วี วี เอฟ เวฟคุงอิวอะไรอ่ะ โคตรมันโคตรจะฆ่าตัวตายยิงไม่โดนอ่ะไปถึงยิงไม่โดนผมต่อไปอีกด่านหนึ่งเลยครับ เอ้ยเมื่อกี้กดผิดนะครับผมโอเคครับเริ่มแล้วนะครับผมมา
โอ้ยเอามาเอามา
นี่อ่ะมีมันเป็นอย่างเงี้ยตอนผมกดได้ห้าครั้งมีคงจะรู้แล้วมันยังไงเนี่ยมีมีมาดูด้วย
จบได้ได้จบจบ
อ่ะไม่ผมแล้วใครเป็น K U Y J A
มันมันฆ่ากูคนแรกเลยเหรอ
เออฆ่าผมคนแรกเลยอะเหรอ มิก K U Y J J N เป็นมิก J A อ่ะ J A เป็น มันฆ่าผมคนแรกเลย
เจสกิน เจสกินค่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันตีตุมันตีหลังผมอ่ะ มันฆ่าผมคนแรกเลยมันอาจจะแคะผมมาจากที่ไหนสักที่หนึ่ง หรือมันดูช่องผมอยู่แล้วมันก็มาเจอผมมันเลยลัคกี้หรือเปล่ามันคงเป็นไปไม่ได้
กูไม่ได้ไลฟ์สดด้วย
เอ่ยอะไรเนี่ยลัคกี้โชคดีมาเจอ คงจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าถ้าถ้าใครถึงร้านนี่แบบมาเซิร์ฟไทยนี่แบบคงมีคนมา ถ้าผมมีจนเจอผมนี่น่าจะน่าจะโด่งดัง
ไม่ดัง กูรู้ว่าพี่บูรู้ว่าพี่พี่ทำพี่ทำยอด subscribe เท่าไหร่ละ
เออหนึ่งแสน สองแสนสามแสนอะ
แสนสี่แปดแสนสี่แปดอ่ะ หนึ่งแสนสี่แปดโคตรเร็ว
แสนแปด มีเขาตลกมั้ง โอเคครับผมผมขอตัดคลิปเลยนะครับแล้วผมจะบอกว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับผม ไม่อยากให้คลิปนานเกิน ออกไปหนึ่งครับผมครับผมตอนนี้จำได้ไหมครับแบบนี้ที่มิกเป็นบ่อยครับผมผมจะยิงมิกคนแรกเลยครับผม วิธีเป็นนั่นก็คือง่ายๆครับอธิษฐานครับขอให้เป็น murder แค่นั้นแหละครับผม ถ้าตานี้ไม่ได้เป็นก็ถือว่าก็ไม่ได้เป็นครับผม มิกตานี้มิกไว้ใจผมวันนี้ผมไม่ได้เป็นแน่นอน
ผมขอเป็น murder ผมจะเดี๋ยวผมจะเป็น murder ผู้เล่น
ตอนนี้ผมจะยิงคนแรกเลยครับผมมีถ้าผมเป็นนักสืบ ถ้าผมเป็นผู้บริสุทธิ์นี้ผมจะเก็บธนูเพื่อยิงมิกเลยเพราะว่ามันเป็นบ่อย
มาดิข้ามดิ
ๆได้ได้ผมว่าตานี้
บุกได้บุกได้ที่แอบแล้วตรงกลางเนี่ยตรงเนี้ย
ไหนมิกอะ
ในตรงนี้ด้วยกันมีที่แอบพอก็ก็จะเนียนตรงนี้
ไหนอะ
ไม่มีทหารเลย
ไหนมิกอะไหนมิกอะอ๋อตรงนั้นอ่ะไม่ใช่
เอาตรงนะ
โอ้มีตอนแรกนึกว่า skin ผู้หญิงโคตรจะเนียน อ้าวเว้ยโอเคครับผมมามาด้วยกัน เป็นวันนี้เป็นคลิป
ข้าผู้พลเมืองเป็นพลเมืองพูดจริงๆ
สาบาน
สาบานสาบาน
โอเคผมเป็นพลเมืองจริงๆเนี่ยผมไม่กล้าสาบาน
สาบานสาบาน กูเป็นแน่เลย
เป็นพลเมืองใช่ไหมขอบคุณที่ชมไม่ขอบคุณที่บอก ไม่ผมเป็นพลเมือง
ไม่เชื่อไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อมันดูในคลิปได้
ได้ หัวแค่เลย
ผมเป็น innocent เลยแบบ ใสๆพลเมืองดีเลยแบบ ใสๆเลย
พูดพูดพูด จบจบ
โจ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  เออผมอยู่ไม่ทำงี้ผมว่าไม่ใช่แน่เลย
ไม่เป็นแต่มันเก็บท้องได้เจ็ดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บท้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บท้องได้ครบสิบ
นี่เขาโกหกเก่งอะครับผมผมไม่เชื่อใจมิกอะ
มันก็มันก็คงไม่ได้เต็งหรอก
อ่าผมเก็บทองได้สามอันแล้วเนี่ยผมกำลังจะเก็บทองที่สี่เนี่ย
อยู่ชั้นอะไรนี่อยู่ชั้นสอง
มันไปชั้นหนึ่ง
หาอยากรู้ไง
ผมคงจะรู้ว่าช่องผมเป็นช่องที่แรกมาก เฮ้ยฆาตกรมิกมาแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ฆาตกรครับผมเป็นมิกถือธนูอยู่โอเคครับมิกไม่ใช่ครับ ยิงมาดิผมเป็น
หาผู้หาไม่ได้ยิงภู
ฆาตกรผมจะเอ้ยผมเจอมิกผมไม่ไปฆ่านะผมเป็นฆาตกรนะ
ไม่ได้ยิงภูกูอยู่ไหน
ยิงมาดิ
มันจะฆ่า
ยิงฆ่ามาดิฆ่ามาเลย
อยู่ไหน
ฆ่ามาเลยฆ่าเลยไม่ได้เป็นโอ้ว้าว
ใครเป็น
กะกินไอ้ผ้าคลุม creeper เป็นผ้าคลุม creeper ผ้าคลุมมันเป็น creeper เป็น
อะไรนั่นใครเป็นเนี่ยพวกยูทูบเบอร์
ผ้าคลุม creeper อ่ะมันอะไรนำหน้าสักอย่าง มันหัวสีดำมันหัวสีดำเนี่ยมันหัวสีดำมันชื่อ K E K E R หรือเปล่า K E R ลงท้ายด้วย P V P อ่ะ
อยู่ชั้นอะไรอยู่ชั้นอะไร
ชั้นแรกเลยชั้นแรกเลย
อยู่ชั้นอะไร ชั้นแรก
เออ
ชั้นสองปลอดภัย ปลอดภัยมั้ง
เอ้ยเพื่อนระวังหลังทำไมมันไม่เห็นทำไมมันไม่เห็นโปเกมอนอ่ะ มันไปชั้นสองแล้ว
หาผมลงชั้นหนึ่ง
ช่วยมาเป็นหัวกะโหลกอ่ะมิงทำไมมิงไม่ยิงเราอะไรเป็นฮีโร่ ยิงดิเฮ้ยยิง
ฮะ ยิงใคร
ผมบอกให้คนนี้มันยิงมันไม่ยิงอ่ะมันค้างธนูไว้เฉยอ่ะน่ะ น่ะไม่ยิง สมหน้าไม่ยิงเองโอ้ นักสืบลงฆ่าแล้วมิกเลย แล้วนักสืบลงมาทำมาเหือมาเคาะมาหอกเลเซอร์อะไรอ่ะ ครับผมขอไปตาต่อไปเลยนะครับผมบ๊ายบายครับผม
กูตอนนี้
พวกคุณน่าจะได้เห็นตอนไม่กลัวร้อนครับสุดยอดมาก นะครับผม
ติดอะไรอยู่
<laughs>
หนึ่งมันหนึ่งมันหนึ่ง
แป๊บหนึ่งคนเต็มแล้วเอ้ยยังไม่เต็มเนี่ย โอเคครับ
หนึ่ง
เข้าแล้วเข้าแล้วกำลังเข้าไม่เข้าคือขวาไม่ได้โอเคครับผม
สี่
คุณมีเขาอาจจะอารมณ์เสียเล็กน้อย
เขาเขาตายแล้วลงเสีย
โอ้ ยเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว
ลง ลง
อะไรอะ ได้เป็นแต่ผู้บริสุทธิ์อะมิกได้คลิปมาเนี่ย
ว่าผู้ชายที่มากี่นาทีเนี่ย
ได้คลิปมายี่สิบสองนาทีแล้วเนี่ยได้เป็นแต่ผู้บริสุทธิ์อะ แย่มากแย่มาก
กูกูบอกว่า
เสียงแต่โคตรใกล้อ่ะ เสียงแต่โคตรใกล้อ่ะมิกใครเป็นนะ อย่าให้รู้นะเฮ้ย
กูเป็นไร
ไม่ได้เป็นเป็นอ๋อรู้แล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหม ไม่เชื่อมาดูในคลิปเลย
ได้
เอาผมถ่ายรูปไม่รู้เลยมา บางคนแบบชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
กูพูดอันนี้นี่ไม่ต้องละ
อ่าไม่เชื่อคอยดูอ่ะ อ้าวทำไมมันเป็น murder สองอ่ะไม่เป็นไรมัน murder สองอ่ะ เติบเติบปึ๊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 บไม่เป็นนักสืบปะเนี่ย
เปล่า
นี่เป็นโจรปะเนี่ยฆาตกรรมแน่เลยไม่เป็นฆาตกรโรคจิตไม่เห็นผมนี่
ไม่เป็นฆาตกรมีค่ามีค่าของทั้งแหลกเลยมั้ง
โอ้ขี้โม้อ่ะเด็กขี้โม้ครับเด็กเขาขี้โม้มาก เด็กขี้โม้อ่ะ
นี่เป็นนี่เป็นคนตัว
นักสืบเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นคนดี มันเป็นคนตัวคนดี
เปิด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 สวัสดีเพื่อน อ่าฮะ อ่าฮะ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  อ่าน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 าเก็บทองอยู่ ว้าวไม่เห็นแล้วข้ามไปก่อนข้ามไปปากข้ามไปปาก ข้ามไปปากแล้วข้ามไปปากข้ามไปปาก
ชัดๆเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นมิกเกิดอะไรขึ้นใครใครฆ่ามิก
โอ้ โห โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้มึงลงมาจากบันไดกูเห็นแน่นอนกูอ่ะเห็นกูถือดาบชัดๆ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะใครฆ่ากันโหล
จะฆ่ากู จะฆ่ากู
เกิดอะไรขึ้นมิกใครฆ่ามิกอะ
กูฆ่าคุมไปได้ฆ่าคุมหมา
โจ โจคือใครอะโจคือใครอะ
ฆ่าคุมหมา
ผ้าคลุมหมาใครอะผมผ้าคลุมแมว
กูฆ่าคุมหมาโอ้ย
ผ้าคลุมแมวผ้าคลุมแมว เชื่ออะไรไหมผมรู้สึกเริ่มกลัวแล้วว่าผมไม่กล้าปิดพนูเลยเนี่ย ผมนี่ไม่กล้าเป็นคนเดียวแล้วเนี่ยผมนี่ต้องอยู่ร่วมทีมเอาไว้ ผมนี่ไม่กล้าเลยมิกเอ้ยผมกลัวมากตอนนี้ ทำไงดีมิกผมกลัวมาก
เถื่อน
ปึ๊บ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 
เดี๋ยวถ้ามันพิมพ์ได้นะมันจะพิมพ์ว่าคิดดูคิดเอเป็น
อะไรอ่ะอย่ายิงมั่วดิเฮ้ยตำรวจยิงมั่วยิงมั่ว
เป็นเมอร์เดอร์
ยิงมั่วก็ตายไปยิงมั่วไปยิงมั่วตายหมดตายหมดตายหมดโอ้โหหนูเป็นล้าน อืมผมเล่น พี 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 กับมิกมาดีผมเล่น พี พี กับมิกมาดี คนนี้ตายไปพี่เวฟบอกพี่เวฟพี่เวฟไม่พี่เวฟไม่อะพี่เวฟไม่อะพี่เวฟ <laughs> เอาไว้อะไรบ้าเอาไว้แหลกอะไม่ได้คิวแล้วแหลกจัง จะเนียนหรอเนียนหรอ อ้าวค้างวาร์ปได้ทุกคนทำไมทุกคนวาร์ปได้อะ อืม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 
เน็ตกากเนี่ยเขากาก
อืมอืมมีฮาโนเหรอ ไม่ได้กี่คนนะเออ
ไป
โอ้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับผมวันนี้ผมถ่ายคลิปนานนาน
ตกว้าวตก
หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งสี่เจ็ดห้าหกโอ้อะไรอะใครยิงเนี่ยโอ้โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์นะครับผม ชอบมากๆกด sub นะครับผมไม่ต้องไปโดด sub ช่องนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
What?